สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ แน่นอนค่ะวันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้นะก็ถือว่าเป็นรายการที่เกิดขึ้นนะคะจากความร่วมมือกันระหว่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะในทุกๆสัปดาห์นะคะก็จะมีแขกรับเชิญนะคะซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบในด้านต่างๆนะคะรวมทั้งตัวแทนจากองค์กรต่างๆมากมายนะคะในประเทศไทยมาร่วมนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะในการทำงานเพื่อสังคมและเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของการมีจิตสาธารณะในด้านของการทำงานเพื่อสังคมนะคะซึ่งนอกเหนือจากการเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแล้วแขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านยังทำหน้าที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานส่วนรวมด้วยนะคะผ่านหลายโครงการเลยแหละค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีโครงการด้านดนตรีบำบัดด้วยถือว่าเป็นการลงมาทำงานด้านสังคมอย่างเต็มตัวแล้วก็ทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการแล้วนะคะขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ธรรมทิวัฒน์นรารัตน์วันชัยที่ปรึกษาสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะวันนี้อาจารย์ให้เกียรติมาให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรานะคะคุณธรรมคุณทำได้วันนี้มาร่วมพูดคุยกันเรื่องของการทำงานจิตอาสานะคะแน่นอนว่าภาระงานด้านของการเป็นคุณหมอนี่ก็มากมายล้นมืออยู่แล้ว
สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับ
สาเหตุอะไรที่เราตัดสินใจลงไปทำงานเพื่อสังคมคะเอาจุดเริ่มต้นตรงนี้ก่อนค่ะ
จุดเริ่มต้นก็
ค่ะ
อย่างหมอทั่วไปก็จบมาผมเป็นอาจารย์ด้วยไง
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นอาจารย์ที่สถาบันโรคผิวหนัง
อืม
แล้วก็จบมาจบจบบอสกินก่อน
ค่ะ
จบบอสกินจากศิริราช แล้วก็มาทำโรคผิวหนังเป็นอาจารย์พอเป็นอาจารย์เสร็จปั๊บเนี่ยได้มีโอกาสไปจัดรายการวิทยุ
อ๋อ
จัดรายการวิทยุก็เป็นรายการตอบปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
เริ่มต้นก็จัดที่แถวเอ่อคือแถวแถวเนี่ยจำจำสถานที่ไม่ได้
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะ
ค่ะ
ก็จัดรายการวิทยุพอจัดรายการวิทยุปั๊บเนี่ยก็จะเจอผู้คนเยอะ
อืม อืม
ก็จะเจอผู้คนก็มีคนชักชวนไปแบบเออเขาก็รู้ว่าเราชอบร้องเพลงนะ
อืม
คือชอบร้องเพลงก็เลยเริ่มทำเพลง
ค่ะ อืม
ก็ได้ไป เริ่มร้องเพลงก็รู้จักครูนครถนอมทรัพย์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นมาก็ได้เริ่มร้องเพลงได้ได้ทำกิจกรรมตอนนั้นอาจารย์เขาก็จัดรายการ โทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดนะผมก็ได้ได้เป็นนักร้องที่นั่น
อืม
ก็เริ่มต้นจากการเป็นนักร้องนะก็ร้องเพลงมาหลายปีเหมือนกันก็จะมีร้องเพลงร้องเพลงคู่ร้องเพลงเกี่ยวกับเพลงสร้างสรรค์สังคม
ค่ะ อ๋อ
อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ย คุณหมอเนี่ยเป็นเป็นหมอ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าได้แต่งเพลงให้เพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงความปรารถนาก็ร้องคู่กับคุณกัญญารัตน์กุยสุวรรณซึ่งเป็นนักร้องแชมป์สยามกลกัน
อืม อ๋อ
ในช่วงนั้นเป็นหมอกับพยาบาล
ค่ะ
ก็เราก็เลย เริ่มร้องเพลง พอเริ่มเข้ามาสู่วงการเพลงปั๊บเนี่ยก็ได้มีโอกาสร้องเพลงเกี่ยวกับ บ้านเมืองเกี่ยวกับ
ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืม
ก็ได้ร้องเพลงเยอะเลยก็ ก็ก็เลยใช้เพลงเนี่ยมาเป็น มาเป็นประโยชน์นะ
ค่ะ
แล้วเราก็แบบเออรู้สึกดีนะเราได้ concept จากอาจารย์ เออแล้วรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันสามารถสอนคนได้
ค่ะ
นะสอนคนคนได้สอนให้คนเนี่ยรักในชาติบ้านเมือง
อืม
และบางครั้งเราอยากจะสอนอะไรอะไรในในสอนอะไรกับกับคนเนี่ยเราก็ใส่เนื้อเพลงลงไปในบทเพลง
อืม
อันนั้น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นที่มาแล้วหลังจากนั้นมาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก็ทำเพลงบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆจนกระทั่ง เราเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเรียนวิชา anti aging ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ไปเรียนที่ประเทศทาง
ด้านชะลอวัย
ด้านชะลอวัยนะที่
ค่ะ
ประเทศทางยุโรปนะฮะก็จบแล้วก็เรียนจบมา
ค่ะ อืม
พอเรียนจบมาปั๊บผมก็ได้มีโอกาสไป เรียนต่อเอ้ยไม่ใช่ได้มีโอกาสไปบรรยายบรรยายที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
ท่าน อธิการบดี
อืม
ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็เลยบอกเออเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจ มันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นก็เลย ชวนผมมาเป็นคณบดีผู้ก่อตั้ง
อืม
ก็ก่อตั้งสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่ง คอนเซปต์ของแม่ฟ้าของไอ้ anti aging เนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจ
อืม คือเป็นในเชิงป้องกันมากกว่าที่จะมาเน้นรักษาโรคในช่วงที่เป็นแล้ว
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการเน้นการป้องกันในเรื่องของร่างกายแต่ที่จริงแล้วจิตใจมีความสำคัญมากเลย
ค่ะ อืม
ผมก็เลยในฐานะที่เราเป็นนักร้องผมก็เลยพยายามเอาเรื่องของดนตรีเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
merge กันกับเรื่องของร่างกายก็เลยจัดหลักสูตรดนตรีบำบัดขึ้นมาที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
อ๋อ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมเพราะเรา
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มต้นที่นั่นพอเริ่มต้นที่นั่นปั๊บเนี่ย หลักสูตรนี้ก็ไปด้วยดีนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยก็ถือมันถือเป็นวิชาเลยนะถือเป็นเป็นวิชาเป็นนักเรียนนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกหรือใครอยากจะทำวิจัยด้านนี้เนี่ยก็
ค่ะ เป็นวิชาสำหรับนักเรียนเลย ค่ะ
ทำได้เลยนะฮะทำได้เลยก็สามารถใช้
อ๋อ
ผลงานวิจัยเนี่ยแล้วก็ ทำให้จบการศึกษาได้
อืม
พอผมเริ่มทำดนตรีบำบัดเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ดีนะนักศึกษามีความสนใจ
ค่ะ
เวลาที่เขาเรียนเครียดๆเราก็ เอาดนตรีเนี่ยเข้าไปเข้าไปร่วมในกิจกรรมนะฮะเขาก็จะมีความสุขส่วนใหญ่ก็มีความสุขเวลาเห็นเขาเนี่ย ได้ร้องเพลงอะไรเนี้ยก็มีความสุขหลังจากนั้นก็จะมีคนเนี่ยก็ติดต่อผมมาเรื่อยๆติดต่อให้ไปไปทำกิจกรรมบำบัด
ค่ะ
ดนตรีบำบัดในที่ต่างๆแล้วก็เลยได้มีโอกาส
อ๋อ
สอนร้องเพลงด้วย พอเริ่มสอนร้องเพลงปั๊บเนี่ยก็มีเพื่อนโรงเรียนเตรียม
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นอธิบดี อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ท่านก็มาเรียนด้วย
อืม
พอท่านมาเรียนด้วยท่านก็บอกเออดีนะ ก็เลยชวนผมเนี่ยไปทำกิจกรรมดนตรีบำบัดครั้งแรก
ที่ไหนคะ?
ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
อื
แล้วก็ทำมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ม สำหรับผู้ต้องขัง
รุ่น หญิงนะก็เจ็ดแปดปีละ
อืม
นะก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยโครงการนี้ก็ก็เราก็ได้ ก็ได้ใช้ โครงการนี้ร่วมกับโครงการ anti aging เนี่ย
ค่ะ
ชะลอวัยเนี่ย เปิดเพื่อเปิดเพื่อให้กับประชาชนทั่วไป
อืม
ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่สถาบันปัญญาวิชาลัย ที่วัดชลประทานราชรังสฤษฎิ์เนี่ยฮะก็เปิดมา
ค่ะ
เจ็ดแปด รุ่นเหมือนกัน ก็ทำมา เจ็ดแปด ปีละ
สำหรับประชาชนทั่วไป ก็คือต้อง ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียเลย
ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียอะไรคือเราผมก็จะเป็นคนจัดอาจารย์
อ๋อ ค่ะ
ทุกท่านเลยที่เกี่ยวกับที่เป็นเอ็กซ์เพรสด้านชะลอวัยนะฮะ ก็ ใช้เวลาระยะเวลาเรียนก็สามเดือนในช่วงแรกพอหลังจากนั้นมาคนสนใจเยอะเรียกว่าเปิดวันแรกเนี่ย
อืม
คนสมัคร สองถึงสามร้อย คนเลยเราก็รู้สึกว่าดีมีกำลังใจก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เป็น ที่ปรึกษาอยู่ที่ สำนักวิชามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนี่ด้วยก็เลยแล้วมีจัดประชุมวิชาการประจำปี ในรอบประชุมวิชาการเนี่ยผมจะจัดโครงการอันนี้โครงการดนตรีบำบัดก็จะเชิญพวกนักร้องพวกรุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้เนี่ยเข้ามาจอยด้วยนะฮะแล้วก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมอันนี้ด้วยนะฮะก็จัดเป็นประจำทุกปีเหมือนกันนะฮะของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งเราก็จะจัดประชุมอาจจะตามโรงแรมต่างๆแต่สำหรับประชาชนเนี่ยเข้ามาฟรี
อืม ค่ะ อืม อืม
เข้ามาจัดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีอีก เราจะจัด รุ่นใหม่เนี่ยจัดโครงการอันนี้เนี่ย ภาคประชาชนเนี่ยในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงหนึ่งกันยายนนะฮะ
อืม
ก็ช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงของการอบรมให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องอาหารมะเร็งช่วงบ่ายก็จะเป็นดนตรีบำบัดนะฮะ
อ๋อคือเรามีการสอดแทรกความรู้ด้านสุขภาพด้วยคือไม่ใช่เฉพาะว่าจะเอาดนตรีมาบำบัดอย่างเดียว
นะฮะ ด้วยคือจะ ไม่ไม่ไม่จะ merge ไปพร้อมกันเพราะว่าผมมีความคิดว่าคนเราเนี่ยจะมีสุขภาพดีเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่อาหารการกินการออกกำลังกาย wellness เนี่ยต้องประกอบด้วยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะฮะ
อืม ต้องมีความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเอง
ต้องมีความ รวมทั้งจิตใจด้วยแล้วผมก็คิดว่าในฐานะที่เราเนี่ยออชอบร้องเพลงนะแล้วเราก็ศึกษาทางด้านดนตรีบำบัดนี้มาบ่อยแล้วก็เอาความรู้นี่มา
อืม ค่ะ
merge กันแล้วก็ มอบให้กับประชาชนนะฮะ
ค่ะเท่าที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะเราทำดนตรีบำบัดมา
ครับ อืม อืม
ปัญหาหรือว่าปัญหาหลัก ๆ ที่คนที่เขามาเข้าร่วมในโครงการเราที่
อือฮึ
ที่เขาเจอมาส่วนใหญ่เนี่ย เขามักจะเจอกันในเรื่องอะไรคะ
ครับ
ด้านสุขภาพ ปัญหาสังคม ปัญหาครอบครัว
คือ ปัญหาอย่างดนตรีบำบัดก็ขึ้นกับ สถานที่ที่เราจะไป
อ๋อ
อ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างอย่าง
ทัณฑสถานหญิง
ทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็หลากหลายนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลากหลายเขาก็มีปัญหาหลากหลาย
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนที่เขาอยู่ในคุกเนี่ยเขามีความเครียด
ค่ะ อืม
นะมีความเครียดเราก็เราก็ใช้ดนตรีเนี่ยเข้าไปช่วยเข้าไป เข้าไป บำบัดเขาขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้เขารู้ว่าเนี่ย ขณะที่คุณอยู่ในคุกเนี่ยแล้วก็มีกลุ่มคนที่สนใจใน ชีวิต
อืม
จิตใจของพวกคุณนะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยไปทำที่นั่นนะฮะไปทำที่นั่นแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยก็ไม่ใช่มันก็จะมีการสอนหลายอย่างเช่นสอนร้องเพลง
ค่ะ อืม
มีการสอนแต่งเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยสอนแต่งเพลงด้วยนะฮะ
อ๋อ สอนแต่งเพลงด้วย แสดงว่าในแต่ละที่ที่เราไป เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการสอนให้แตกต่างกันตามกลุ่มของคนที่เขามาเรียน
ใช่ใช่ครับให้แตกต่างกัน ใช่อย่างพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปจะไปทำดนตรีบำบัดให้กับกลุ่มผู้พิพากษา
ค่ะ
ที่ศาลอาญาใต้ ตรงสาทร
อืม ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เนี่ยเขาเป็นยังไงนะแต่คิดว่าส่วนใหญ่ก็เลยถาม concept เข้าไปว่า เออต้องการอะไรต้องการดนตรีบำบัดด้านไหนเขาบอกว่า <laughs> ส่วนใหญ่ท่านผู้พิพากษาเครียด
อืม
<laughs> เราก็อาจจะต้องแบบเออจะต้องดูก่อนเวลาเราทำดนตรีบำบัดเนี่ยเราต้องดูดูคนที่มา ร่วมกิจกรรมกับเราว่าเขา
ค่ะ
เขาต้องการอะไรบางคนก็อยากจะร้องเพลง
ค่ะ อืม
บางคนก็อยากจะเต้นรำบางคนก็อยากจะทำทุกอย่างเลยบางคนก็อยากจะกิจกรรมต่างๆเราต้องดูอ่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเราเป็นหมอนะหมอเราก็ต้องดูคนไข้ขณะเดียวกันเราทำดนตรีบำบัดเราก็ต้อง
อืม อืม ค่ะ
พยายามดูเลยนะโอ้คนนี้ อืมเราต้อง dynamics มากเลยนะทุกอย่างต้องมีการแบบ
ค่ะ
ต้องให้ทันเหตุการณ์
คุณหมอคิดว่ามันมีความท้าทายกว่าเรื่องของการที่เราทำงานในด้าน เอ่อ การชะลอวัยที่ ที่โรงพยาบาลมากน้อยแค่ไหนกับการลงมาทำงานเพื่อสังคมดนตรีบำบัด
คือ คือการชะลอวัยเนี่ยมันก็ ท้าทายเหรอคือผม คือที่จริงแล้วเนี่ย พูดถึงความท้าทายโดย
มันยากคนละแบบนะ
โดยส่วนตัวผมมัน อืม มันก็ไม่ยากนะ
เพราะเรา เราชอบในด้านนี้อยู่แล้ว
คือเราชอบด้วยไงคือเรามีความรู้สึกว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดสมมติว่าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะอืม
เราพยายามแก้ไข
อืม
และขณะเดียวกันดนตรีบำบัดก็เหมือนกัน คือเราทำด้วย ด้วยจิตใจที่อยากจะให้เขาเนี่ยมีความสุข คือสิ่งที่เราทำทุกอย่างเนี่ยเราต้องมีเราต้องมีจุดมุ่งหมาย
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราเป็นครู
อืม
อย่างเราเป็นครูสอนหนังสือสิ่งที่ผมนึก อันดับแรกคือผมนึกถึงลูกศิษย์
อืมค่ะ
นะ นึกถึงลูกศิษย์อย่างสมมติว่าเวลาที่เรามาทำดนตรีบำบัดสิ่งที่เราทำอันดับแรกเราคือเรานึกถึงคนที่เราบำบัด
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันถ้าเราดูคนไข้สิ่งที่เรานึกอันดับแรกเราก็คือคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำทุกอย่างเพื่อ
อืม
เพื่อเป้าหมาย เหล่านี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอุปสรรคทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เขาเข้ามาร่วมในโครงการแต่ละครั้งที่เราไปไหมคะว่าผลสำเร็จที่ได้ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็ happy นะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ happy คือหลังจากที่เราสอนจบปั๊บเนี่ยเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะอย่างสถานทัณฑสถานหญิงกลางเราก็จะมีการจัดกิจกรรมอะกิจกรรมว่าเอ่ออาจจะมีให้เขาเขียนอะไรมานิดนึงขณะเดียวกันก็จะมีการร้องเพลงมีการทำกิจกรรมตอนจบ
ค่ะ อ๋อ
ก็รู้สึกว่าเขามีความสุขเขาอืมเขาก็
ได้ผ่อนคลายความเครียด
ได้ผ่อนคลายเพราะว่า อยู่ในนั้นมันก็เครียดนะฮะ
อืม
มันก็ไม่เห็นอะไรไม่รู้จักสังคมการที่เราเข้าไปก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเขา
อืม
เราก็จะ เราก็จะเริ่มร้องเพลงสมมติวันแรกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะ เราก็จะเริ่มให้ความคุ้นเคยกับเขาเลยนะเช่น
แต่ละครั้งที่ไปนี่ต้องใช้กี่วันคะ
คือ ที่จริงมันมันไม่นานนะฮะช่วงสองเดือนเองอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งครั้งละครึ่งครั้งละครึ่งวันหรือหนึ่งวันแต่ถ้าวันจบนี่ก็หนึ่งวันคือเรามีทีมฮะทีมของเรานี่ก็ก็มีทั้งนักแต่งเพลงมีทั้งนักดนตรีขณะเดียวกันก็มีพวก
อ๋อ
ครูที่สอนทางด้านเต้นเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งมันต้องประกอบกัน
เป็น connection ที่เรามีที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ที่เรามีอยู่แล้วครับ
อืม คุณหมอวางแผนในอนาคตอันใกล้นี้ไหมคะว่าเราอยากจะสานต่อโครงการไหนเป็นพิเศษหรือว่าเราอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนบ้าง
คือคือตอนนี้เนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มีจุดมุ่งหมายอันหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่าผมเป็นนักร้องด้วยไงนะเป็นนักร้องด้วยขณะเดียวกันเราก็เลยและได้ทำเพลงเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองมาเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาเยอะสิ่งที่อยากจะทำอีกตอนนี้เนี่ยก็ ก็ นึกว่าอยากจะทำเกี่ยวกับจังหวัดต่างๆเพลงประจำจังหวัดต่างๆ
อื ม
ตอนนี้ก็ทำได้หลายจังหวัดละ
ค่ะ
ทำจังหวัดน่านเชียงรายเพราะว่าแม่แม่ฟ้าหลวงอยู่เชียงรายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำเคียงเกี่ยวเชียงรายก็มีน่านเชียงราย มีแม่ฮ่องสอน
อืม เอาเอาทีละภาคก่อนใช่ไหมคะตอนนี้ไล่ลงมา
มีจะ เอา ไล่ไล่ไล่นะ
ค่ะ
เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยวันพฤหัสที่ผ่านมาก็เพิ่งไป จันทบุรีไปถ่ายมิวสิก
อ๋อ
ก็ทำเกี่ยวกับเพลงจันทบุรีเพลงตราด
อ้าว แล้วสิ่งที่เราจะบอกเล่าลงไปในเพลงของแต่ละเพลงเกี่ยวกับจังหวัด
ในเพลง
ก็คือของดีแต่ละจังหวัดเหรอคะหรือยังไงคะ?
ของที่แต่ละจังหวัดคือคือเวลาที่เราทำเพลงหาคอนเทนต์ก่อนว่าคอนเทนต์ของจังหวัดนี้
ค่ะ มีอะไรบ้าง
เราอยากจะนำเสนออะไร
อืม
มันเป็นการโปรโมทจังหวัดนั้นเหมือนกับการท่องเที่ยวอะท่องเที่ยวเราก็ต้องใช้ดนตรีสไตล์ที่สนุกสนุก
อืม
นะก็
แล้วแบบนี้ อ อ่า ทางคุณหมอนำไปเผยแพร่ทางช่องทางไหน นอกจาก
ช่องทางคือ
อ่าที่เราลงไปอบรมในแต่ละพื้นที่
คือช่องทางก็ผมมี YouTube มีช่องส่วนตัวชื่อว่าร้องเพลงสบายสบายสไตล์ปิติ
อ๋อ อืม
ขณะเดียวกันผมก็จัดรายการ ตอบปัญหาสุขภาพด้วย
ทางออนไลน์
ไม่ใช่ฮะทางเนี่ยตรงข้ามเนี่ยยันเกราะนี่แหละ
อ๋อ
สถานีวิทยุยันเกราะ
ค่ะทางคลื่นวิทยุ
รายการสุขภาพกับเสียงเพลง
อืม
กับคุณเกียงศักดิ์ประคองวงศ์
ค่ะ
อ๋อจัดมาก็คือที่จริงรู้จักท่านมานานละแต่ตอนหลังท่านก็เชิญมาร่วมจัดด้วยก็จัดประมาณสองปีกว่าละ
ค่ะ
ก็เราจะเผยแพร่ทางนั้นนะฮะ
อืม อืม ก็เป็น เป้าหมายที่อยากจะทำเพิ่มเติมก็คือเพลงประจำจังหวัด
เพิ่มเติม ประจำจังหวัดต่างๆ
อืม ค่ะ ทีนี้อยากจะให้คุณหมอช่วยประชาสัมพันธ์งาน หรือว่ากิจกรรมเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะได้หน่วยงานไหน เรา เราเรา คือเราลงพื้นที่ไปแต่ละครั้งแน่นอนเราได้เจอปัญหา
เออ
หรือว่าเจอความเครียดของแต่ละคนที่เขามีเข้ามา
อืม
คือคุณหมอมองว่าหลังจากนี้เราควรจะเพิ่มเติมในเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากจะผสานความร่วมมือกับหน่วยงานไหนเพิ่มเติมบ้างไหมที่อยากจะนำมาทำงานช่วยเหลือทางสังคมหลังจากนี้คะ
อืมคือตอนนี้ผม เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับโครงการต่างๆอย่าง
ค่ะ
ทัณฑสถานหญิงกลางนี่ก็ได้รับความร่วมมือดีนะ
ค่ะ
ก็โอเคนะคือยังไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
แต่ที่อยากได้ต่อไปเนี่ยคือผมอยากจะประกวดร้องเพลง
อืม
เพลงต่างๆที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
เพลงประจำจังหวัดต่างๆก็คือเราก็อยากจะอยากจะจัดโครงการอันนี้นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มแต่คิดมานานแล้วเพราะเคยจัดประกวดร้องเพลงมา
อืม
มาหลายรายการเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะถามคุณหมอคะว่าวันนี้ลงมาทำงานเพื่อสังคมเรา
ครับ
มีความรู้สึกและมีความตั้งใจอยากจะเห็นบ้านเมืองของเราเป็นไปในทิศทางไหนคะ
เอาเอาเอาเรื่องบ้านเมืองเลยเหรอ
เอาเรื่อง อ่า สิ่งที่เราทำเพื่อสังคมในขณะนี้ความ
<chuckles> โอเคโอเค
ความสิ่งที่เราได้กลับมาณปัจจุบันที่เรามีความสุขกับมันคืออะไรคะ
เออ ความสุขกลับมาเอาตัวเองดีกว่าเนาะเอาตัวเองก็คือว่า
อืม
ถ้าถ้าเราเนี่ยได้ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยเรามีความสุข
ค่ะ
เรามีความสุขคนตัวเรามีความสุขคนที่อยู่รอบข้างก็มีความสุขคือตัวผมเนี่ยเวลาทำอะไรผมจะนึกถึงคนรอบข้าง
อืม
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเราเขาต้องมีความสุขลูกน้องลูกน้องที่อยู่กับเรา
อืม
เวลาผมทำอะไรผมนึกถึงคนพวกนี้เป็นอันดับแรก
ค่ะ
พวกนี้จะเป็น เกราะป้องกันให้กับเรา
อืม
นะฮะตัวตัวเองก็คิดแค่นี้ไม่ได้คิดถึง
ค่ะ
เอ่อไม่ได้คิดถึงคนอื่นนะนะแต่คิดถึงว่าตัวเองก็จะพยายามทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอด้วยสำหรับการทำโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่จะลงไปในพื้นที่ไปในหน่วยงานต่างๆนำดนตรีไปบำบัดนะคะความเครียดหรือว่าสิ่งที่ต้องเจอมาปัญหาในปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันเยอะนะคะเราเจอปัญหาต่างๆมากมายในการใช้ชีวิตการนำดนตรีเข้ามาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการนำเอาความชอบส่วนตัวที่มี
ครับ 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 ครับ
นะคะนำมาขยายผลตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ระดับนักเรียนนักศึกษาไล่มาจนกระทั่งถึงบุคคลที่อยู่ในแวดวงต่างๆผู้ต้องขังนะคะในอาชีพต่างๆก็แล้วแต่แล้วก็ขยายต่อมาจนถึงประชาชนทั่วไป
ครับ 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 ครับครับ
นี่เป็นโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของคุณหมอนะคะปีเตอร์นะคะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ธรรมทิวัฒน์นราวัฒน์วันชัยที่ปรึกษาสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงวันนี้ให้เกียรติมาร่วมในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับช่วงนี้นะคะยังมีเรื่องราวดีๆที่รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
บุญรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาไว้จันจะไหลได้จ้าเด็กตีจันจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภา แล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนในรอบสัปดาห์ วิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก โดยนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัด และอาจารย์ประกิตสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัด พร้อมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ในรายการท่องโลกลงทุน พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภา
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องราวดีๆนะคะเป็นโครงการครอบครัวไทยไร้ความรุนแรงนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่เกิดขึ้นจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าในปัจจุบันนี้เราเจอปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดจากความเครียดจากการทำงานปัญหาจากครอบครัวนะคะความรุนแรงการหย่าร้างการเจ็บป่วยทางด้านจิตใจศูนย์คุณธรรมจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะถือว่าเป็นการผสานความร่วมมือกันค่ะกับภาคีเครือข่ายนะคะสร้างต้นทุนที่ดีทางสังคมให้เกิดเป็นความเข้มแข็งขึ้นมาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ศูนย์คุณธรรมภูมิใจนำเสนอชุดแผนงานครอบครัวไทยไร้ความรุนแรง เป็นความร่วมมือที่ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รวมไปจนถึงภาคีร่วมมือโดยศูนย์คุณธรรมนำทีมร่วมกันกับทางภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากนั้นก็มีสำนักงานอัยการสูงสุดและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในการที่จะร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาชุดแผนงานครอบครัวไทยไร้ความรุนแรงขึ้นมา ในชุดแผนงานครอบครัวไทยไร้ความรุนแรงนั้นเนี่ยมีสามโครงการย่อยครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญสำคัญกับเรื่องราวของครอบครัวทั้งสิ้นเลยชุดแรกเลยก็คือการทำให้เกิดครอบครัวพลังบวกขึ้นมาซึ่งอันนี้นำทีมโดยศูนย์คุณธรรมเองในการพัฒนาขึ้นมาเรียกว่าเป็นชุดในการสร้างเสริมถ้าจะเป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆก็คือ promotion model ในขณะเดียวกันเองนั้นเนี่ยก็ยังมีชุดที่เป็นอันที่ครอบครัวเจอประสบปัญหาอยู่ตลอดเวลาเช่นครอบครัวที่มีเด็กติดเกมแต่จะทำยังไงให้เกมนั้นเกิดความสร้างสรรค์ขึ้นมาและเกิดกลไกในการปกป้องนั้นขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นชุดของ Healthy Gamer ซึ่งนำทีมโดยทางภาควิชาจิตเวชศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเราเรียกเป็นภาษาง่ายๆว่าเป็น prevention model นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือเรื่องของการปกป้องความรุนแรงหรือปกป้องสิทธิของครอบครัวและทำให้เกิดความสันติสุขโดยใช้กลไกของท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งกลไกของกฎหมายเองซึ่งได้รับความร่วมมือจากทั้งสำนักงานอัยการสูงสุดและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพื้นที่ที่เราได้ลงมือปฏิบัติการกันนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราเลือกมาเป็นเพราะเรามีสมัชชาคุณธรรมจังหวัดเกิดขึ้นทั้งสี่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายทางภาคเหนือเองหรือแม้กระทั่งจังหวัดทางภาคอีสานจังหวัดอุดรธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเขตพื้นที่ภาคกลางและจังหวัดสุราษฎร์ธานีในเขตพื้นที่ภาคใต้สี่จังหวัดนี้ ทางศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยกำลังพัฒนาเครือข่ายทั้งในระดับของจังหวัดและในระดับของท้องถิ่นอยู่แล้วสี่จังหวัดนี้จึงเป็นพื้นที่ที่กลไกและชุดครอบครัวพลังบวกครอบครัวไทยไร้ความรุนแรงนั้นลงพื้นที่ในการปฏิบัติการลงในระดับของชุมชน แล้วมีโอกาสในการที่จะพัฒนางานร่วมไปด้วยกันทั้งสี่พื้นที่ไปด้วยกันหัวใจสำคัญคือเราต้องการพัฒนาระบบพี่เลี้ยงในชุมชนหน้าตาของระบบพี่เลี้ยงชุมชนเป็นอย่างไรเป็นลักษณะที่เราพัฒนาแกนนำพลังบวกขึ้นมาแกนนำนี้เป็นคนของท้องถิ่นเองความยั่งยืนจะอยู่ตรงนี้ก็คืออาศัยผู้นำของท้องถิ่นนั้น ซึ่งอาจจะเป็นพี่น้องอสมอาจจะเป็นผู้แทนเป็นผู้นำของชาวบ้านเป็นคนที่ชาวบ้านเองรับอบอุ่นและไว้วางใจเราเพิ่มขีดความสามารถของแกนนำพลังบวกนั้นขึ้นมาและมาประกบติดกับภาคีของครอบครัวกลไกของท้องถิ่น เชื่อมโยงกับกลไกของจังหวัดอาจจะอยู่ในสังกัดของทางศูนย์พัฒนาครอบครัวหรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เกิดการทำงานในเรื่องของภาคีเครือข่ายครอบครัวพลังบวกขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็เกิดการจัดกระบวนการลงไปที่ตัวครอบครัวในระดับของชุมชนนั่นเองเราเรียกว่าระบบพี่เลี้ยงในชุมชน ในระบบพี่เลี้ยงในชุมชนเวลาเราพูดคำว่าระบบนั้นเนี่ยจะมีห้าทักษะ ที่เรียกว่าจับต้องได้แน่นอนเลยก็คือหนึ่งคือทักษะในการบริหารจัดการทักษะในการเฝ้าระวังชุมชนของตนเองทักษะในการที่จะส่งต่อได้เกิดการเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายซึ่งกันและกันทักษะในการพัฒนากิจกรรมที่สร้างสรรค์รวมไปจนถึงทักษะที่สำคัญมาก ก็คือทักษะการเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาเมื่อมีลูกหลานอยู่ในชุดของวัยรุ่นเขาจะสื่อสารกันอย่างไรที่ทำให้บ้านไม่เกิดความรุนแรงสามีภรรยาจะดูแลกันอย่างไรที่ทำให้กลายเป็นสื่อสารพลังบวกต่อให้เป็นลูกเล็กๆหรือมีลูกหลายคนขึ้นมาเขาจะสื่อสารร่วมกันอย่างไรนั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆเหล่านี้จะเรียงร้อยผ่านระบบพี่เลี้ยงในชุมชนลงไปจนถึงระดับของครอบครัวชุมชนทั้งสี่จังหวัดนั้นถูกคัดเลือกขึ้นมาและเข้าสู่โครงการครอบครัวชุดแผนงานของครอบครัวไทยไร้ความรุนแรงนั้นเป็นความตั้งใจที่ศูนย์คุณธรรมกำลังมอบให้ถือเป็นทุนทางสังคมที่เราวางไว้ว่าหากทุนทางสังคมนี้ปรากฏเกิดขึ้นร่องรอยนี้ต่อให้ศูนย์คุณธรรมและคณะจากส่วนกลางถอยออก แต่คนในท้องถิ่นยิ่งมหาวิทยาลัยประจำท้องถิ่นนั้นทำงานเป็นพี่เลี้ยงประกบกับระบบพี่เลี้ยงในชุมชนไปด้วย แล้วทำให้เกิดแกนนำพลังบวกที่มีศักยภาพแกนนำจะถือเป็นเจ้าภาพของท้องถิ่นเองดูแลครอบครัวของชุมชนของตัวเองก็จะทำให้กลายเป็นทุนทางสังคมที่ดีเรามาเชิญชวนกันนะครับครอบครัวพลังบวกเราจะใช้พลังบวกในการยุติความรุนแรงและนำไปสู่การเป็นครอบครัวสันติสุขเมื่อเป็นครอบครัวสันติสุขแล้วมันจะเกิดคุณธรรมขึ้นเมื่อครอบครัวเป็นคุณธรรมขึ้นมาชุมชนและสังคมทั้งหมดนั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุขร่วมแรงร่วมใจกันเป็นครอบครัวพลังบวกไร้ความรุนแรงครับ
นั่นก็เป็นรายละเอียดนะคะของโครงการดีๆค่ะสำหรับโครงการครอบครัวไทยไร้ความรุนแรงนะคะโครงการที่จะสนับสนุนให้เกิดพลังบวกขึ้นภายในครอบครัวไทยนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะที่ผ่านมามีการลงพื้นที่ไปแล้วสี่จังหวัดนะคะนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายอุดรธานีพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจุดประสงค์สำคัญก็คืออยากจะให้เกิดการ สร้างสันติสุขนะคะได้ในระดับครอบครัวแล้วจะขยายผลต่อไปในระดับของที่ใหญ่ขึ้นในระดับชุมชนนะคะแล้วก็ในระดับประเทศนั่นเองแต่ว่ารากฐานที่ดีนั้นก็ต้องมาจากครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะอยากจะให้ทุกท่านนั้นเข้าไปติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะภายในแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นจากทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนค่ะเรารวบรวมเนื้อหาสาระต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนหรือว่าองค์ความรู้มีอีบุ๊กให้อ่านด้วยนะคะเป็นอีบุ๊กคุณธรรมค่ะรวบรวมเอางานวิจัยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจากการนำเอาคุณธรรมมาเป็นหลักในการใช้ชีวิตรวมทั้งวิดีโอความรู้ต่างๆนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะไปสัมผัสกันได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของรายการคุณธรรมคุณทำได้ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ